สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube วันนี้ก็มาอยู่ที่ครัวบ้านเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> จะทำเมนูง่ายๆนะครับ จะเป็นสไตล์บ้านทุ่งนะครับ อาศัยดอก นี่ก็ข้างนอกก็เป็นสวนเป็นนา นะฮะ มีเสียงไก่ด้วยนะครับ ดอกแคครับ นะฮะ ดอกแคคั่วกับไข่ นะครับ เดี๋ยวก็มาทำกันครับ แต่ว่าผมจะเพิ่ม ความพิสดารขึ้นพอดีมีกุนเชียงมานะครับ ก็เอากุนเชียง มาทำกับ เพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยกับดอกแคนะครับ มันค้ำๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผม รีไซเคิลมาครับ จากของที่มีอยู่ นะฮะ ดอกแคต้องเด็ดไส้ออกก่อนนะ ค่อยเอามา ผัดนะครับ แกงส้มก็ work นะ ไข่ครับ นี่ครับคั่ว น้ำมันลงนิดหนึ่ง นี่ครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ ถือว่า work มาก ตามไปหน่อย ผมชอบเกรียมๆนะ บางคนถามว่าทำไมเกรียมขนาดนี้นะฮะ ผมเป็นคนชอบเกรียมๆ มันจะมีความหอมอยู่นะครับ แล้วก็ รสสัมผัสของไข่เกรียมๆที่เราขูดออกมาจาก กระทะนะฮะ แล้วกระทะพวกนี้เนี่ย ถ้าใครใช้กระทะเทฟลอนมันสะดวกง่ายก็จริง แต่รสสัมผัสมันจะแตกต่างครับ นี่ครับ มา คือตาม สไตล์อาหาร บ้านต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่า กุนเชียงเนี่ยโดยมากก็มีอยู่แล้วครับติดบ้าน นะฮะมีคนซื้อมาฝากบ้างอะไรมั่ง ไข่เนี่ยก็มีอยู่แล้วครับ ส่วนดอกแคเนี่ย ก็เอา ข้างรั้วนะครับ จะเป็นดอกสโหนดอกอะไรก็ได้ เรามานั่งกินริมระเบียงนะครับ ภูเขาลูกนู้นเนี่ยฝั่งลาวนะครับลูกที่เห็นอยู่นู้นเนี่ยนะฝั่งลาว มีแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้ไปหน่อย ถ้ามีดอกสโหนมาคั่วเนี่ยดอกสโหนเนี่ย ก็ต้นมันจะดอกเหลืองๆเล็กๆริมน้ำเนี่ย สีมันจะเข้ากับไข่อะสวยสวย อร่อยดี แต่งรสตามชอบนะ ใส่น้ำปลานิดนึงก็ได้แต่ว่า ผมไม่ชอบที่ว่าเอ้ยใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ครับ แต่ถ้าเยอะมากมันก็จะหวานนะ ดอกแคนี่เป็นผักที่ ธรรมชาติครับผัดก็อร่อยนะ เด็กกรุงเทพอาจจะกินไม่เป็นนะ สุดยอดครับเนี่ย ดูครับ อร่อยจริงๆ ผักง่ายๆนะครับ จริงอ่ะกุนเชียงไม่ต้องใส่ก็ได้บางผมมีกุนเชียง แล้วก็ ไม่อยากกินเป็นกุนเชียงทอดเฉยๆ จะเอามายำก็ขี้เกียจนะ <laughs> มาทอดหน่อยแล้วก็ ผัดไปด้วยกันเลยครับ ก็ตามสไตล์อาหารบ้านนอกนะครับ หากินตามรั้วตามท้ายสวน นะฮะ อย่างมะละกอเนี่ยมะละกอดิบนะ เอามาผัดไข่ได้เหมือนกันนะ นึกอะไรไม่ออกผัดไข่ได้เลยครับ <laughs> เรียบง่ายแต่ว่าอร่อยได้ใน เวลาอันสั้นครับรวดเร็ว นี่ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ดอกแคคั่วไข่นะฮะ ใส่กุนเชียง สวัสดีครับ